สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เสียงคือนอนตื่นใหม่ <laughs> มันฮ้อนแฮงค่ะ คุณผู้ชม เลยเสียงเป็นแบบนี้ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม เป็นรัฐบาลไทยของพ่อเซียนเพ็งค่ะ พ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ชุดวินชุดหยังของเพิ่นนะคะ ของพ่อเซียนเพ็งเดินดีอยู่นะคะ ของพ่อเซียนเพ็งค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งนะคะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 1 เมษายน 2568 นี้ค่ะ เดี๋ยวย่างเก็บบรรยากาศก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชม มันฮ้อนแฮงค่ะ หลบฮ้อน หลบร้อนมาเจอร้อน ไอน้ำขึ้นมากะเย็นบ้าง ร้อนบ้าง ปนๆ กันมาค่ะ คุณผู้ชม บรรยากาศดีๆ ค่ะ เขียวแบบนี้เหมือนจะเย็นนะคะ คุณผู้ชม แต่มันก็ผ่อนคลายเนาะ มันอยู่ที่ความรู้สึกค่ะ อยู่ในสวนสาธารณะค่ะ มีเสียงนกเสียงกาค่ะ คุณผู้ชม <coughs> มาออกกำลังกาย จินตนาเคยมาวิ่งอยู่ของปีที่แล้วก็มาประจำค่ะ ปีนี้ทันได้มาจักเทื่อค่ะ คุณผู้ชม มีเสียงนกเสียงอะไรธรรมชาติค่ะ เป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่นค่ะ คุณผู้ชม จินตนามักอยู่แบบนี้ค่ะ ก่อนสิลงแนวทางของพ่อเซียนเพ็งค่ะ เดี๋ยวย่างชมบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะมันฮ้อนแฮงอีหลีค่ะ บรรยากาศมืดสลัวไปเบิดแหมค่ะ คุณผู้ชม กระรอกหลายๆ มีทุกสีเลย อยู่เทิงต้นไม้ บ่ย้านคนพร้อมเด้อค่ะคุณผู้ชม กระรอกนะ เอาขนมให้กินก็กิน แล่นลงมากินขนมนำเฉยเนาะ ก็สวนสาธารณะยังว่าล่ะเนาะค่ะ ก็คือเขาสิพ้อคนหลายแต่ละมื้อ พู้นน่ะ โอ้ย ขึ้นต้นไม้หลาย เล่นนำคนเฉย เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะ คุณผู้ชมของพ่อเซียนเพ็งนะคะ พ่อเซียนเพ็งงวดวันที่ 1 เมษายนนี้เพิ่นสิให้มาตัวใดคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ของพ่อเซียนเพ็งเดินดีค่ะ คุณผู้ชม 94 ก็เข้าค่ะ งวด 94 บ่มีต่อรองเลยเนาะค่ะ ของพ่อเซียนเพ็งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่ง ฮ้อนแฮงคักหลายค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชม ถ้าสมมุติว่ามีเวลาพอเนาะ ถ้าเวลาบ่พอจินตนากะจะลงไล่ลงไปเลยเนาะค่ะ แล้วก็จบๆ ไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีเวลาค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งสรุปทุกเซียนงวดที่ผ่านมาว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นกะ โทรศัพท์ค่ะคุณผู้ชม มันรวน งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้า 23 อยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย ค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ งวดของวันที่ 16 มีนาคม เพิ่นให้มา 23 ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้แนวทางของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ มาตามเบิ่งงวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่เข้าแล้ว ของพ่อเซียนเพ็งบ่ค่อยผิดหวังปานใดค่ะ บ่ค่อยผิดหวังนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าสามตัวยังไม่แตกแค่นั้นนะคะ ก็คือสองตัวแตกนะคะ แต่ว่าเข้าตัวกลับ เพิ่นให้มา 23 ผลออก 32 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เมษายนกะตามเบิ่งใหม่ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ แนวทางเข้ากะเนาะค่ะ ดีใจนำ ถ้าแนวทางบ่เข้าจินตนาขอโทษไว้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ เทื่อแนวทางบ่เข้า เก็บบรรยากาศไปนำค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้แมงก็หลายแล้ว รู้สึกเหมือนฝนจะตกค่ะ ฟ้ามันสลัวสลัวไปนำกันละค่ะ เดี๋ยวก่อนจะลงแนวทางค่ะ เก็บบรรยากาศเนาะค่ะ โอ้ย กระรอกแล่นอยู่พุ้นค่ะ คุณผู้ชมนะ ขนาดคนอยู่นะ
ใช่ครับ พี่ดวงจิตแกก็ช่วยไม่ใช่เหรอครับ
เขาขนมให้กินไหมคะ <laughs> กินเฉย เอาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2568 นี่ค่ะคุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็งค่ะ ให้วิ่ง 8 แล้วก็ 6 ค่ะ ล่างอย่างเดียวค่ะ ล่างอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม บ่มีบนเด้อค่ะ ล่างอย่างเดียวเบิ่งดีๆ เด้อค่ะ จินตนาวงตีคอกไว้ให้อยู่นี่ค่ะ <laughs> ตีกรอบค่ะคุณผู้ชม ตีกรอบไว้ให้อยู่นะคะ ชุดวินค่ะ วินจับคู่กับ 8 แล้วก็ 6 ด้วยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ทั้งหมดมี 5 ตัวด้วยกันค่ะ 5 หลักก็คือ 94068 ค่ะ 94068 แล้วก็จับคู่ค่ะ 86 64 84 69 กัน 94 แล้วก็ 90 ค่ะ เทื่อ 94 มาเนาะค่ะ เอาค่ะ เพิ่นหลักเก้าเพิ่นก็มีเป็นแค่ตัวกันค่ะคุณผู้ชม เก้าเพิ่นเป็นรอง เพิ่นเน้น 8 เนาะ 8 กับ 6 8 กับ 6 ก็มี 4 มี 9 มี 8 มี 6 มี 4 มี 9 9 ก็มี 90 เอาค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม ไปกลับนำค่ะ สองตัวบนล่าง เพิ่นเน้นที่จินตนาดอกจันให้ค่ะ ดอกจันที่ 86 นะคะ ดอกจันให้คือตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น 86 กลับนำค่ะคุณผู้ชม ล่างอย่างเดียวค่ะ เอาขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ แล้วก็ได้พิจารณากันค่ะ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ตัวเลขทุกตัวค่ะ ก่อนที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะค่ะ นำไปเสี่ยงโชคกะพิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับจินตนา น้ำเสียงอาจสิบ่สดชื่น <laughs> เนื่องจากบ่ค่อยสบายค่ะคุณผู้ชม กะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้รวยๆ ปังๆ หมานๆ ค่ะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ โชคดีและสวัสดีค่ะ